คลิปการสอนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล สาม หน่วยฝน เรื่อง วัฏจักรของน้ำและการเกิดฝน โดยคุณครูเพ็ญนภา พันพินิจ โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตหนึ่ง
เพลง เมฆฝน
ปังปังปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปังตุ๊บปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยล่องนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ปังปังปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปังตุ๊บปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยล่องนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ปังปังปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยบนฟ้า ตุ๊บปังตุ๊บปังแต่ลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยล่องนภา ลอยอยู่บนฟ้า
วัฏจักรของน้ำและการเกิดฝน ทุกๆเช้านะคะ ดวงอาทิตย์จะส่องแสงให้ความอบอุ่นกับโลกของเรา และเมื่อสิ่งมีชีวิตได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ก็จะคายน้ำออกมา เช่น ต้นไม้ แม่น้ำลำคลอง เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ ก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ และลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆอยู่บนท้องฟ้า เมื่อรวมตัวกันมากขึ้น ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆสีฟ้าค่ะ เมื่อก้อนเมฆสีฟ้ารวมตัวกันมากขึ้น ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆสีดำ และเมื่อเจออากาศแปรปรวนที่อยู่บนท้องฟ้า ก็เกิดการควบแน่น และกลั่นลงมากลายเป็นน้ำฝนค่ะ และตกลงมาสู่บนโลกของเราอีกครั้งค่ะ คุณครูมีวิดีโอเรื่องฝนมาจากไหน มาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ แล้วเด็กๆจะได้รู้ว่าน้ำฝนมาจากไหน และน้ำฝนที่ตกลงมาไปอยู่ที่ไหน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำและการเกิดฝนไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ฝนเกิดขึ้นจากน้ำที่โดนความร้อนจากพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำ แล้วรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆ แล้วก้อนเมฆรวมตัวกันเยอะๆ ก็เกิดการแตกกระจายกลายเป็นเม็ดฝนหล่นลงมาจากท้องฟ้า ให้เราได้ชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปก้อนเมฆฝนของตัวเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆวาดเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของเด็กๆ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเรียน ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ